รกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขนี้ก็บ่ยั่นแต่อย่างใดนะครับโดยแสดงความมั่นใจว่าเตรียมข้อมูลในศึกซักฟอกมาเป็นอย่างดีทั้งเรื่องสถานการณ์โควิดทั้งเรื่องปลดล็อกกัญชาขอฝ่ายค้านอย่าเอาการเมืองมาทำลายล้างกันก็แล้วกันเพราะว่าเป็นคนละบัญชีพร้อมกับไม่ได้ตอบเรื่องของเซอร์ไพรส์งูเห่านะฮะบอกว่าชอบสไปร์แต่ว่าไม่มีเซอร์ไพรส์ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์นะครับถึงการเตรียมความพร้อม ภายหลังจากถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้ขึ้นเขียงคนแรกพูดง่ายๆเลย
อืม
นะฮะก็คงจะพร้อมเต็มที่คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ได้เตรียมข้อมูลมามากที่สุดครับตามที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติหลายๆอย่างอยู่ในหัวอยู่แล้ว เพราะเราทำงานด้วยตัวเองมาตลอดและเต็มที่จะเน้นตอบคำถามเกี่ยวกับการทำงานหากตรงไหนมีข้อสงสัยในเรื่องใดๆก็จะเตรียมข้อมูล ในส่วนตนจะเตรียมข้อมูลตอบในเรื่องการบริหารแต่หากจำเป็นจะต้องเปิดเผยข้อมูลเชิงรายละเอียดผู้บริหารในกระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมที่จะนำเสนอข้อมูลประกอบการอภิปรายเพื่อชี้แจงความกระจ่างให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยตำแหน่งที่คุณอนุทินนั่งเห็นไหมฮะ
อืม
คือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่งตรงนั้นแล้วก็ถัดมาทางด้านขวาของท่านนายกเนี่ยเป็นบิ๊กป้อม
อืม ค่ะ อืมค่ะรองนายก
นะพลเอกประวิตรแล้วก็ถัดจากบิ๊กป้อมไปเนี่ยก็เป็นคุณอนุทินเลยนะฮะอันนี้ก็คือส่วนของการนั่งนะฮะในสภาวันนี้เพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะที่จะถูกอภิปรายเป็นคนแรกเบอร์หนึ่งในที่นี้หมายถึงว่าขึ้นเขียงคนแรกนะโดยคุณสุทินซะด้วย
ค่ะ
นะครับ คุณอนุทินบอกว่าผมเตรียมตัวมาอย่างดีตรงไหนลืมก็ก้มหน้าอ่าน
โอ้ไม่เป็นไร
ตรงไหนพูดจากใจได้ก็จะพูดจากใจเนี่ยนะดูรัฐมนตรีแต่ละท่านสิฮะเข้มๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออ
คือถัดจากคุณอนุทินไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นคุณจุรินทร์
ค่ะ
เดี๋ยวคุณจุรินทร์นี่คิวพรุ่งนี้นะแต่ดูอารมณ์ดีกันอยู่
อาแน่นอน
ดูอารมณ์ดี
ยังไม่ค่อยได้โดนอะไรเท่าไร
ก็หลังจากคุณสุทินอภิปรายแล้วนี่ต้องดูว่าสีหน้ายังจะเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ อาแจ็คให้ท่านนายกพูดหน่อยท่านนายกยกมือ
ท่านนายกยกมือสองครั้งแล้วเหรอฮะแม
ใช่ค่ะยกสอง่ครั้งแล้วแจ็คไม่ให้พูดสักทีหนึ่งเลย
พอดีไม่ใช่ท่านรองประธานนะ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยนะก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะในห้องประชุม ก่อนการเข้าประชุมเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามคุณอนุทิน เรื่องของสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นแล้วแต่ยังถูกฝ่ายค้านอภิปรายเนี่ยจะเตรียมข้อมูลชี้แจงอย่างไง คุณอนุทินก็บอกว่า ขอเพียงอย่างเดียว อย่าเอาสุขภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยมาเป็นเกมทำลายล้างทางการเมืองนะ เพราะเป็นคนละบัญชีกัน เราต้องเอาความปลอดภัยประชาชนเป็นเป้าหมายสูงสุดเรื่องการเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันมีอีกหลายเรื่องเยอะแยะ การแข่งขันทั้งเรื่องการเมืองให้เอานโยบายมาแข่งขันกันเอาความใกล้ชิดชาวบ้านความรับผิดชอบในพื้นที่มาแข่งขันกันจะดีกว่า ส่วนเรื่องกัญชา ที่จะถูกอภิปรายตนก็มีความพร้อมเพราะเป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยได้เตรียมเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลยปี 62 เราเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ส่วนหนึ่งก็มาจากนโยบายกัญชานี่แหละดังนั้นก็ต้องมีความพร้อมมีข้อมูลชี้แจงให้กับประชาชนได้เห็นประโยชน์กันอย่างเต็มที่
ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อไปว่าในประเด็นเรื่องความกังวลใจเนี่ยต่อกรณีญัตติการเมืองที่ฝ่ายค้านบอกว่ามุ่งจะดึงสสจากพรรคการเมืองอื่นเข้ามาสังกัดพรรคการเมืองตนเองหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าหลักการของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยควรพูดถึงหลักในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการเมืองไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารราชการแผ่นดินผู้สื่อข่าวเลยบอกว่าในการประชุมครม.วันที่ 18 กรกฎาคมคือเมื่อวานทุกพรรคเนี่ยก็ได้แสดงความมั่นใจในเรื่องคะแนนเสียงให้กับนายกรัฐมนตรีเพื่อให้นายกรัฐมนตรีเกิดความมั่นใจแล้วใช่หรือไม่คุณอนุทินบอกว่าหัวหน้าพรรคทุกพรรคก็ต้องไปรับผิดชอบให้ลูกพรรคของตนเองลงมติ โดยหากชี้แจงได้พรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องลงมติไว้วางใจแต่ถ้าชี้แจงไม่ได้และมีหลักฐานเด่นชัดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมีการทุจริตไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพอันนี้ก็ต้องแล้วแต่สสเพราะทุกคนมีเอกสิทธิ์ในการใช้วิจารณญาณและตนเองก็คิดว่ารัฐมนตรีทั้งหมดที่ถูกอภิปรายมีความตั้งใจทำงานในหน้าที่อย่างเต็มที่ซื่อสัตย์สุจริตและทุ่มเทกับการทำงานก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
เมื่อถามว่าพรรคภูมิใจไทยจะเทคะแนนไว้วางใจสสให้รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมดเลยหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าพรรคภูมิใจไทยก็สนับสนุนในฐานะพรรคภูมิใจไทย ถามว่าการลงมติจะมีเซอร์ไพรส์พรรคฝ่ายค้านและพรรคอื่นๆมาลงคะแนนไว้วางใจให้ฝ่ายรัฐบาลหรือไม่คุณอนุทินหัวเราะเลยนะครับก่อนที่จะตอบว่าไม่ทราบเลยผมไม่มีเซอร์ไพรส์มีแต่เซอร์ไพรส์ฮะเพราะว่าชอบว่าอย่างนี้
นั่ <laughs> นไงนะคะ
<laughs> คุณอนุทินนี่ก็เป็นสีสันนะที่เอาละวันนี้เนี่ยขึ้นเขียงคนแรกเลยแต่ที่เดินเข้ามาในสภาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ผู้สื่อข่าวจะไม่ไปสัมภาษณ์จะไม่ไปถ่ายรูปเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเขามาพร้อมกับไม้ไผ่ปลายแหลม
เอามาทำไม
ทำท่านี้เลยฮะ ผมนึกว่าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ เขาเอาไม้ไผ่ปลายแหลมเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
นี่ฮะเอาไม้ไผ่ปลายแหลมมาอย่างนี้ด้วยนะฮะ
ไม่เป็นอาวุธใช่ไหม
แล้วก็มาทำท่าแบบนี้
ไม่เป็นอาวุธใช่ไหม
มันปลายแหลมอะพี่จิ ถ้าไม่เป็นอาวุธมันก็ลักษณะเป็นสิ่งเทียมอาวุธได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเอาเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะทำอันตรายคนอื่นได้หรือเปล่า
เราแอบเป็นกังวลไปก่อนนะ
แล้วดูลักษณะที่ท่านใช้ไม้สิฮะ นะฮะ ท่านนี้ก็คือคุณเต้
ค่ะ
นะ <laughs> คือปิดหน้าขนาดนี้ก็คงทราบแล้วว่าเป็นใครเพราะว่าลักษณะแบบนี้มีคนเดียว
ค่ะ
นะคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะ
อืม
ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานข่าวบอกว่าวันนี้เนี่ย คุณเต้มงคลกิจเนี่ยนะครับได้มีการโชว์ไม้ที่เตรียมมาสำหรับการอภิปรายนะครับโดย ให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้เห็นชัดเจนเลยแล้วก็แสดงท่าทางเมื่อสักครู่นี้
อืม
นะเนี่ยเหมือนกับจะเสกอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมนึกถึงหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะ
เออ เออ
เวลาถือไม้เขาเรียกว่าไม้กายสิทธิ์
เออๆๆ ค่ะ
นะที่มีเวทมนต์เนี่ยนะจะเสกไปทางนั้นทางนี้ผู้สื่อข่าวก็งงว่าเอามาทำไม
นั่นสิ
เอามาทำไมนะ
อ้าวมันจะเป็นไม้เรียวฟาดก้นก็ไม่ใช่นะ
มันสั้นไป
เออ
เนี่ยก็โชว์ท่าให้ดูเดี๋ยวเอาไปฟาดก็ได้นะ
เออ
คุณเต้นะฮะบอกว่านะครับจะเอาไม้มาเนี่ยเป็นไม้ไผ่ปลายแหลมเพื่อทำหน้าที่ pointer ก็คือชี้ถูกไหม
ไม้ชี้
จะชี้อะไรฮะเพราะว่า
เออ
ไอตัวส่วนของการอภิปรายเนี่ยถ้าเกิดขึ้น powerpoint ขึ้นอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่บนกระดานไกลๆนู่นถูกไหมฮะ
ใช่ๆ
บนจอ โปรเจคเตอร์ LCD อะไรก็แล้วแต่นะฮะทีนี้เนี่ยคุณเต้ก็บอกว่า
อืม
และจะไว้ใช้ชี้หน้ากลางสภาด้วย
ค่ะ
นะครับเอาไว้ใช้ชี้หน้ากลางสภาไม่ได้บอกนะว่าจะเอาไว้ชี้หน้าใคร
อืม
นะฮะนะก็แต่เนื่องจากไม่สามารถพกพาอาวุธได้จึงใช้ไม้แทน
เออ
แล้วใช้ไม้แบบนี้ คุณเต้บอกว่าก็ไม่ทราบว่าประธานในที่ประชุมจะอนุญาตหรือไม่เอาอย่างนี้ครับคุณเต้ไม่ต้องถามประธานเลย
อืม
ถามรักษาความปลอดภัยข้างหน้าก่อน
ใช่
ว่าเขาจะให้เอาเข้าห้องประชุมไหม เพราะว่าเนี่ยลักษณะเป็นไม้แบบนี้แล้วมันก็สามารถที่จะทำอันตรายได้เหมือนกันนะพูดถึงเพราะว่าเป็นไม้ไผ่ที่มีปลายแหลมอยู่นะครับคุณเต้ก็บอกว่าขณะเดียวกันก็ย้ำว่าจะทำบทบาทอย่างเต็มที่นะครับโดยจะเป็นฝ่ายค้านที่อิสระไร้รูปแบบก็
อืม ค่ะ
เนี่ยโชว์ท่าชี้หน้าให้ดูแล้วก็โชว์ท่าเอาไม้หวดนะฮะลักษณะแบบนี้ให้ดูก็บอกว่าถ้าใช้ไม้ชี้แทนได้มันก็จะสุภาพกว่าใช้นิ้วชี้นะใช่ไหมฮะคุณเต้บอกว่าวันนี้ตนมีคิวในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้40
ค่ะ
นาที เอาดูสิเปรียบเทียบกับคุณสุทินให้สัมภาษณ์เมื่อกี้บอกว่าถ้าร้อยเอกธรรมนัสมาพร้อมจะให้1
อืม ค่ะ
ชั่วโมงอ่ะ
ผู้กองยอดรัก <laughs>
อ้าวคุณเต้ได้40 นาที
เออ
ขอให้ผู้ถูกอภิปรายเนี่ยเตรียมรับศึกเอาไว้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนายศักดิ์สยามนี่เล็งไว้นายนิพนธ์บุญญามณี
ค่ะ
ที่สมรู้ร่วมคิด <laughs> เอาตั้งแต่หน้าสภาเลยนะที่สมรู้ร่วมคิดกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยดาบแรกนั้น ตน บอกว่าจะจัดหนักพอสมควร ขอให้ทางพรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐเตรียมนักประท้วงมาให้เต็มอัตราศึกได้เลยนะครับ คุณเต้มงคลกิจเนี่ยนะครับบอกว่าส่วนกรณีที่พรรคเล็กกลุ่ม16มีท่าทีโลเลในการโหวตและยกเว้นบางคนนั้นบอกว่าวันนี้ตนจะหารือกับร้อยเอกธรรมนัสเองนะครับเพื่อต้องการให้คุมเสียงกลุ่ม16ให้ครบและตนจะคุยกับพรรคเล็กอีกรอบอย่าตัดสินใจ จนกว่าจะได้ฟังคำอภิปรายของตน
อืม
นะครับ และจะกล่อมให้ทุกคนเปลี่ยนใจ จนกว่าจะถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ อยากให้ทุกคนกลับมารวมกันล้มรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับคุณเต้ใช้คำแรงบอกว่า เอามันอยู่ทำไม นะฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เอาผู้ว่าชัชชาติดีกว่า
อืม
ตื่นทำงานตั้งแต่ตีสี่ อยากให้นายกตื่นมาทำงานตีสี่บ้าง เมื่อเช้าเนี่ย ผมก็ตื่นตีสี่ <laughs> คุณเต้นี่เป็นข่าวได้ตลอดเลยเนาะ
ก็ดูสิเอาดูที่ภาพนี้ก่อนนะคะเอาครั้งที่ภาพนี้ก่อนนะ
ฮะ
ดูไม่สินะกี่สำนักนะ
ทำไม คือทุกไมค์เนี่ยผมว่ามันมากบางทีมากกว่าคุณสุทินนะมากกว่าคุณหมอชลน่าน
<laughs> ดูไหลลงมาข้างล่างอีกเห็นไหมเนี่ย
นะฮะ
ดูสิ นี่แค่ไม้ชี้เนี่ยนะ
บางทีเนี่ยมันมากกว่าท่านนายกอีกนะฮะคุณเต้บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ตื่นตีสี่ เพื่อมาเตรียมตัวอภิปรายไม่ไว้วางใจมานั่งคิดว่าจะด่าคำไหนให้สุภาพที่สุดนะฮะยืนยันว่าการอภิปรายวันนี้มีอรรถรสไม่แพ้ละครช่อง3ตบจูบแบบจำเลยรัก แต่ถ้าอยากได้กล้วย ก็ประท้วงกันเยอะๆแต่ถ้าได้กล้วยไปแล้วก็อยากจะให้รอฟังการอภิปรายเพื่อจะได้เอากล้วยไปคืนเขา แล้วก็รับกล้วยประชาชนแทนเพื่อจะได้กลับมาเป็นสสอีกนะครับ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามจี้เลยเมื่อวานนี้อาจารย์วิษณุบอกว่ารัฐมนตรีคนไหนได้คะแนนน้อยไปเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอีก7วันเนี่ยเดี๋ยวประชาชนก็ลืมแล้วแหละ <laughs> ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร คุณเต้ก็บอกว่า ประชาชนจะไม่ลืม และคนที่ได้คะแนนห่วยสุดไม่สมควรจะมีหน้าที่เป็นรัฐมนตรีแล้ว หากเชื่อพญาศรีธนญชัยก็ไปตายได้แล้ว
อืม
โอ้โหนี่ช่างเปรียบช่างเทียบนะฮะพญาศรีธนญชัยนี่
ค่ะ
ไม่รู้ว่าหมายถึงอาจารย์วิษณุหรือเปล่านะ
<laughs> เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวค่อยมาว่านะคนที่ใช่นั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพญาศรีธนญชัยวันนี้ก็ออกมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวเอาไว้ช่วงหน้านะเดี๋ยวขออนุญาตพักกันแป๊บหนึ่งเผื่อคุณผู้ชมจะไปเข้าห้องน้ำบ้างแต่เราไม่ไปเดี๋ยวเราเตรียมอ่านข่าวต่อ
<laughs> เอาเหรอ โอเค ครับ เอาเนาะ ได้ครับ
เพราะว่ายังมีประเด็นร้อนๆจากเรื่องของการอภิปรายนะคะ ไม่ไว้วางใจเพราะว่าในช่วงเวลานี้หลายท่านอาจจะบอกว่าจะเห็นเราคุยกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยแน่นอนค่ะเพราะว่านี่คือละครโรงใหญ่ดราม่าที่สุดแห่งปีแล้วนะคะสำหรับการเมืองนะคะที่เรา